สบายดีมากเลยมาพอกันอีกแล้วนอกับทีมงานบริษัทแสงสว่างห้ของเฮาเนาะมื้อนี้เฮาก็มาแจกกันอยู่กลางทางกเนเลยกลางทางกลางทางเนาะเขาะเฮาเฮาอยากเว้าสู่ฟังแบบการที่เฮ็ดบริษัทของเฮาเนาะเพราะมันบ่มีค่าสมัครบ่มีรักษายอดบ่มีต่ออายุมันจะบ่คือกับหลายบริษัทที่ทานเคยพบเคยพ่อมานะคะแนนฟังแข็งเก็บไว้ให้ทุกท่านเก็บไว้สิบแปคะแนนเก็บไว้นี่จัดนัดทีมระดับสำคัญ จ่ายเงินจุกมือมีเงินเดือนให้อมนะเาสมือนีเขามือนี้เท่าสิมาสัมผัสคนที่มีอะไได้เนาะเัามานเบอรงกันอี่กับมือนี้มือนี้มัทที่มันที่เนย่ดพี่ไดมามา้ามือนี้ไม่ไม่นมาได้เนาะควบคุมหัวหน้าอเนาะอันเด้อเบอนแต่ละคนเนาะเอออะ่ว่าาเาอะมือนี้เทาฉีมาสัมผัสเนาะ สิมว่าทำพลาดจากมือนั่นอบมือนี่ที่พคนบอกว่าบอเอาบอเอาไล่เมื่อคือหมูคือหมาอยู่แล้วอะไรนะอันนี้คือครูพคนนอกครูครูรักครูรักอันนี้ขอโทษที่ได้เลยได้เลยได้เลยได้ล้านป้ายมีนี่ล้านป้ายอันนคือว่าขายแต่ฝื้นขายแต่ฝื้นแต่บบบอกแนะนำคนมาฟังขายฝื้นน้ำบอกพ่นน้ำได้ล้านป้ายเน่ยบ้าอันนี้เม่นหาดท่างเป็นบอลนี่บ้าซื้อยังซื้อยังแนะนำซื้อแน่ือ บ้านไดนี่นุ่นสวรรค์เมืองเมืองศาสนาสมบูรณ์แหงจัษาไทยเราภาษาเขานอไอันนี้คือแฟนเพคนบริสุทธิ์ยังนอหน่จ้าวอันนี่จะขายของอยู่บ่หนี่บ่บริสุขายแนน้ำมือก็ซื้อแนะน้ำกระว่าได้ยื่นอันนี้กระว่าได้เงินอีกได้เงินอีกพ่อได้อีกอันนี้คือสมหนะอันนี้ก็ว่าได้เงินอีกเนอเป็นบ่ขึ้นมามือกฮับอีกฮับมือนี้ฮับอีก ฮับแท่วบตัวเฮ้ยเนาะอันนี้คือเป็นกลุ่มทีมงานผู้นำของเมืองสนามสมบูรณ์ของเฮานอเพราะจทานทำจสนใจอย่างมวมงานกบเข้าวหฮุแบบใดทานที่ต่อมากกับผู้นำองทานหรือติดต่อกับผู้นำองเข้าไดหรือติดต่อในเพจเบอร์โทรเข้าไดร์นอขอฝากไว้เจ้าฮับเตัวค